เพราะฉะนั้นเราต้องถามว่าเรามองในฐานะเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องดีหรือมันไม่ดีเราไม่ควรจะไปพิพากษาหรือตัดสินว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแต่ต้องถามว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะไปตอบทีหลังแล้วว่าคนที่ฟังแล้วมันได้อะไร
อืม
ถ้าคนที่ฟังแล้วได้แค่สนุกสนานเฮฮาก็ได้ความสนุกสนานเพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการสื่อในความสนุกสนานเขาก็ได้ความสนุกสนานแต่ถ้าเขาต้องการสื่อธรรมะธรรมะคืออะไรอ่ะอย่างที่บอกว่าเข้าใจธรรมชาติมีความทุกข์ลดน้อยลงอยู่กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้ดีมากขึ้นก็ต้องถามว่าสิ่งที่เขาทำมันตอบโจทย์ตรงนั้นหรือเปล่าคนฟังรู้สึกว่าโอ้ฉันมีความทุกข์น้อยลงฉันเข้าใจแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปฉันจะต้องเข้าใจสัจธรรมของชีวิตไม่มีมิจฉาทิฏฐิถ้ามันทำได้ถึงตรงนั้นเนี่ยจะนำเสนอไงนี่มันก็ก็เรื่องนึงแล้วแต่แต่ก็เนี่ยต้องไปถามดูว่าคนที่ฟังจะกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านคนก็ตามเงี้ย
อืม
เขาได้อะไรจากตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็ก็นั่นแหละสุดท้ายคนก็หาหน้าที่ของตัวเองที่มันแตกต่างกันและความหมายชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน
อืม
ผมไม่ได้เป็นพระนะพระห่มจีวรมันก็จะมีระเบียบวินัยในความเป็นพระ
อืม
มนุษย์ก็มีระเบียบวินัยและมีหน้าที่ของพลเมืองหน้าที่ของความเป็นมนุษย์แตกต่างกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องแยกหน้าที่กัน
อืม